สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูเครื่องซักผ้า เป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อฮิตาชิ รุ่น เอส เอฟ เก้าห้า เค เจ เอส เก้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับ รุ่นนี้ฝาเปิดบนนะครับ เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ผมว่าเป็นรุ่นที่เก่ามากนะครับ รุ่นนี้ อาการของมันเห็นบอกว่าซักได้นะครับ แต่เวลาปั่นแห้งไม่ปั่นนะครับ ผมจะทดสอบซักดูก่อนนะครับ เอาผ้าลงไปเลยนะครับ สตาร์ทเลยครับ ไปไม่ได้นะครับ ขึ้น เอฟ เก้า นะครับ สันนิษฐานนะครับ น่าจะเกิดตรงที่ชุดเฟืองคลัตช์นะครับ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรื้อเข้าไปดูนะครับ ว่าจริงหรือไม่นะครับ ถอดโมเล่ออกนะครับ ถอดเซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับ ออกมาแล้วครับ เอาเฟืองคลัตช์ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ กดง้างออกนะครับ ดูเฟืองคลัตช์สิครับ เห็นรอยแตกร้าวนะครับ นี่ครับ สาเหตุ อาจจะเป็นเพราะตัวนี้นะครับ ที่เฟืองคลัตช์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันแตกนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะต้องสั่งซื้อนะครับ กว่าจะได้มาก็ประมาณอย่างเร็วก็สามวันนะครับ อย่างช้าก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ได้มาแล้วครับ เฟืองคลัตช์นะครับ ผมถือว่าได้เร็วนะครับ สั่งสามวันได้นะครับสั่งวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดได้นะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับต่างจังหวัดอย่างผมนะครับ ดูสภาพแล้วโอเคนะครับ เทียบดูนะครับ นี่ของเก่านะครับตัวนี้ของใหม่ เท่ากันเลยนะครับ ก่อนจะใส่เข้าไปในชุดเฟืองคลัตช์นะครับ ผมก็จะทาจาระบีซะก่อนนะครับใส่จาระบีเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ชุดเฟืองคลัตช์นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเคเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการประกอบเข้านะครับ อันดับแรก ใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับ ตามด้วยชุดเฟืองคลัตช์นะครับ ใส่น็อตสามตัวนะครับ เสร็จครับ ผมก็จะทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเปลี่ยนเฟืองคลัตช์ปั่นแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะทดสอบระบบการปั่นแห้งนะครับ โอเคนะครับ ระบบปั่นแห้งกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ แก้ไขไม่ยากนะครับพ่อบ้านสามารถทำได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ